ย่างเขาป่า หาเมล็ดมะม่วงไปกิน เฮ้ยมะม่วงน้อยพี่น้อง มะม่วงมันเหลือ เนี่ย แสบด้วยนี่ โอ้ยสุกก็มี สุกแล้วพี่น้องกินหอมละ มะม่วงหมดต้นแล้วนะคะ เหลืออยู่ซ้ำนี่แหละ อันนี้คืออะโวคาโด อะโวคาโดเมื่อกี้มันแห้งแล้วเด้ วันนี้มันถือฝนมันโป่งไหมค่ะพี่น้อง นี่ มันถือฝนแล้วมันโป่งไหม งามอีกแล้วนะคะเมื่อกี้นึกว่าจะตายแล้วไม่ตายนะคะ นี่มะม่วง มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะนี่ นี่ต้นหน่อยหนากำลังงามค่ะเขียวชะอุ่มเลย จะมีฝรั่งด้วยนะ ฝรั่งกำลังเกิดหน่วยฝรั่งขี่นกค่ะ สีดาขี่นก แซ่บแสบด้วยบักสีดาต้นนี้ ตอนนี้มันกำลังเกิดดอก กำลังเกิดดอกนะคะ นี่ต้นนี้ เมฆเมฆ เมฆเมฆเมฆ เมฆ เมฆเมฆ กลับบ้านก่อนนะเมฆนะ พี่น้องได้ปลาม่วงมาสามหน่วย หน่วยขอรอแค่แหละ
อันนี้ปู